ขอบคุณพี่ทิพย์ที่แชร์ความรู้สึกนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ทุกคนเคยผ่านนะคะนิดหน่อยเองก็เคยผ่านมาก่อนนะคะ เราเนี่ยรู้สึกรักตัวเองได้นะคะ แต่ว่าพอมีคนอื่นที่มารู้สึกไม่ชอบเราเนี่ยนะคะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราผิดอะไรทำไมเขาถึงไม่ชอบเราหน่อยอยากจะให้พี่ทิพย์ใช้หลักคิดนี้แล้วกันนะคะ ก็คือความจริงบนโลกนี้นะคะ คือทุกคนบนโลกเนี่ยนะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะชอบเรานะคะ แล้วก็ตัวเราเนี่ยเกิดมาก็ไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องชอบทุกคนด้วยนะคะ และมันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ดีหรือว่าคนอื่นไม่ดีนะคะ ที่เขาชอบเราหรือไม่หรือเราไม่ชอบเขานะคะ แต่ว่ามันเกิดจากการที่แต่ละคนเนี่ยเกิดมาในสังคมความเชื่อนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นมุมมองแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่ความผิดเขาที่ไม่ชอบเรานะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ความผิดเราที่จะต้องเอาความรู้สึกเนี่ยนะคะ ไปให้คนอื่นให้มีอำนาจ และหน้าที่ของเราก็คือซื่อสัตย์ต่อความเป็นตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณที่ไม่ชอบเราด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยเขาก็กำลังบอกพลังงานว่า ตัวเราเนี่ยกำลังคัดกรองคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตเราจริงๆนะคะ คนที่รักแล้วก็หวังดีนะคะ เข้ามาอยู่ในสนามพลังงานของเรา ถ้าเราอยากจะให้สนามพลังงานของเราชัดเจนนะคะ แล้วก็ดึงดูดคนที่รักแล้วก็จริงใจกับเราจริงๆเนี่ยนะคะ แทนที่เราจะถามว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเรานะคะ อยากให้พี่ทิพย์ลองเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าฉันน่ะยังรักตัวเองมากพอหรือยัง แม้ในวันที่คนอื่น คนที่ไม่ชอบฉันเนี่ยนะคะ ไม่ได้ให้ความใส่ใจหรือสำคัญกับฉันเมื่อเรามั่นคงกับพลังงานตัวเองจริงๆนะคะ จักรวาลก็จะส่งคนที่ใช่รักแล้วก็จริงใจกับเรามาเองโดยอัตโนมัติค่ะ สุดท้ายแล้วคนอื่นจะชอบหรือไม่ชอบเรานะคะ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยสำหรับเรานะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะเรารู้แล้วก็เข้าใจนะคะว่าโลกมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็เราก็รักที่เป็นตัวเองนะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ นั่นแหละค่ะ มันเป็นสัญญาณที่ทำให้เรากำลังเดินหน้าในด้านจิตวิญญาณค่ะ มาร่วมกันยกขึ้นพลังงานสูงไปด้วยกันนะคะ